ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปของร้าน NAPUSmobile นะครับ วันนี้ก็ มี iPhone ห้า เอส อี นะครับนะฮะก็มา bypass iCloud นะครับ ก็ อันนี้เนี่ย bypass เนี่ยการ bypass ก็คือเป็นการทำให้เครื่องเนี่ยสามารถเข้าหน้าหลักได้นะครับ สามารถมาเล่นแอปเล่นอะไรได้นะครับนะแต่ iCloud เนี่ยก็จะไม่มีละ ก็โหลดแอปโหลดอะไรได้ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือจะไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับนะ เพราะว่า มันจะตัดในส่วนของ ไอ้เจ้าตัวสัญญาณซิมออกไปนะครับนะ แต่เครื่องเนี่ยก็ยังเอามาเป็นเล่น AirPods มาทำเป็นกล้องหน้ารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับนะสำหรับเครื่องที่ติด iCloud นะครับ ก็สามารถส่งมาทำได้นะครับ ดีกว่าทิ้งไว้เป็นที่ทับกระดาษนะครับนะฮะ อันนี้บายพาสเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมา test ให้ดูนะครับ อันนี้ reset ได้ด้วยนะครับ reset ได้ แล้วก็ สามารถ ไอ reset ได้นะครับ แล้วก็ สามารถ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน wallpaper นะครับ สามารถปิดเปิดเครื่องได้ด้วยนะครับ แล้วก็ reset ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะทำการ reset นะครับ อันนี้นะครับ อ่ะ ปิดเครื่องก่อนนะครับขั้นตอนแรก ปิดเครื่องก่อนนะ เพราะปกติบางที่เนี่ยปิดปิดเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ แล้วก็จะไม่มีเมนูด้านบนนะครับเนาะจะต้องเป็นเมนูอะไรของมันวุ่น ยุเยอะยุ่งยากนะครับ อันนี้ปิดเปิดได้นะครับ สำหรับเครื่องที่บายพาสนะครับ บางบางที่เนี่ยจะไม่ได้นะครับ แล้วก็ ของที่ร้านเนี่ยทำไวมากนะครับ ก็ใช้โปรแกรมนะครับ ในการทำแค่เพียงแค่กดเพียงแค่คลิกเดียวนะครับ ก็สามารถ เข้าหน้าหลักได้เลยนะครับ เห็นนะ ปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็ reset ได้นะครับ reset นะครับ นี่นะฮะ reset และลบข้อมูลเลยนะครับ อันที่สองนะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านจะรู้ว่าถ้ากดอันนี้ไปมันจะไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวคอยดูอันนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง แต่ reset กับคอมไม่ได้นะครับ แต่ reset กับเนี่ยได้อยู่แล้วนะฮะก็จะเป็นการล้างเครื่องล้างข้อมูลเก่าออกไปแค่นั้นเอง ตัวนี้ที่ส่งมาที่ไม่สามารถทำให้มันใส่ซิมได้เพราะมันมี เอ็ม อี ไอ ดี นะครับ เป็นเครื่อง เอ็ม อี ไอ ดี เนาะ ก็จะไม่ไม่สามารถทำให้มันใส่ซิมได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ ไม่มี เอ็ม อี ไอ ดี อ่ะก็สามารถทำให้มันใส่ซิมได้นะครับ ก็เอาไปมาบายพาสแล้วสามารถเอาไปใช้เล่นอย่างอื่นได้นะครับ ดีกว่าไปทับกระดาษนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย reset ได้นะครับ โอเคนะครับก็ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ดูจบนะครับ สวัสดีครับ